Doc Translation หรือที่เรียกกันว่าการแปลภาษาในเอกสาร เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถแปลเอกสารจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว คุณสมบัติหลักของ Doc เอ ไอ Translation รองรับหลายภาษา แปลเอกสารแบบครบถ้วน และใช้ เอ ไอ เพื่อให้การแปลมีความแม่นยำ คุณสามารถใช้งานได้ดังนี้ เมื่อเปิดไฟล์เอกสารที่คุณต้องการแปล ให้มองหาเมนูเพิ่มเติม หรือที่เรียกว่า More Option ลักษณะจะเป็นจุดสามจุด จากนั้นให้มองหาเมนู เอ ไอ Translation Translation of Document ใช้สำหรับการแปลภาษาทั้งหมด เมื่อเลือกแล้วจะมีแท็บอีกแท็บหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ให้เลือก Drop Down Icon จะแสดงภาษาที่คุณต้องการเปลี่ยน โดยในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นภาษาไทย ระบบจะทำการแปลเอกสารทั้งหมดให้คุณโดยอัตโนมัติ Translation of Word ใช้สำหรับแปลภาษาคำศัพท์ หรือประโยคเฉพาะในเอกสาร ในตัวอย่างนี้ให้คุณเลือกเฉพาะคำศัพท์ที่คุณต้องการแปลภาษา จากนั้นเลือก Drop Down Icon จะมีภาษาที่คุณต้องการเปลี่ยน ตัวอย่างนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ระบบจะทำการแปลภาษาคำนั้นให้คุณโดยอัตโนมัติ ในส่วนของวิธีการแปลภาษาบน Doc ในสมาร์ทโฟน สามารถทำตามได้ดังนี้ เมื่อเปิดไฟล์เอกสารที่คุณต้องการแปลขึ้นมา ให้มองหาเมนูเพิ่มเติมหรือ More Option ลักษณะเป็นจุดสามจุด จากนั้นเลือก Translation of Document ในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นภาษาไทย จากนั้นระบบจะทำการแปลภาษาให้คุณโดยอัตโนมัติ และคุณสามารถบันทึกเอกสารที่คุณแปลไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใน DingTalk Cloud Dict หรือ DingTalk Doc คุณก็สามารถใช้งาน Doc เอ ไอ Translation ได้แล้ว